สวัสดีครับ อยู่กับช่องต้นมันกะแซ่บโพด มื้อนี้น้องแพมมากินนำครับมื้อนี้ น้องแพมอยากตำกุ้งสดครับมื้อนี้ มาครับ มากินนำกันครับพี่น้อง มา ลุยเลยลูก ลูกมักกุ้งสด แต่พ่อมักกุ้งสุกครับพี่น้อง สดเลยเด้อครับทางนี้ เอาไผเอามันเลยเด้อครับ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง โอ้ บ่ทันได้ เดี๋ยว บ่ได้พี่น้อง ย้านบ่มืออยู่ มาพี่น้อง กุ้งสุกเด้อ ตัวนี้กุ้งสุกครับ ลมฝนสิตกพี่น้อง ครับ กุ้งมีอยู่นี่ ก็มีครับ เอาช้อนมาลูก มาพี่น้อง ตำกุ้งครับ มา ลมว่อยๆ พายุเข้าครับ พายุเข้า โอ้ย กินยากคือว่าเนาะ ฮอดเวลาฝนก็สิตกอีกแล้วครับพี่น้อง ฮอดเวลาเก่า เห็นบ่ครับ ลมแรง ลมแรง บีบมะนาวใส่ก่อน จวดๆ พี่น้อง เห็นบ่ครับ มันบ่แจ้งปานใดเนาะ มันคือเป็นไกลๆ โอ้ย จะต้องจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตำกุ้งแซ่บๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับผม ฝนสิตกค่ำแล้ว